อ๋อไอ้เจ็บมา
เดินไม่ออกมาบอกไม่ถูกเลย
ไม่รอละ
ต่อได้นะ ตำแหน่งมันหลุดแล้วนะ
โดนน้ำแข็งอยู่นะ
เออกูโดนกูโดนไม่ได้กูโดนไม่ได้
ซีซีพี่มีภารกิจให้ สิบสี่นาทีเร็ว
ใช่เหรอผมว่ามันเก็บไปแล้ว
ปล่อยปล่อยพวกไว้
ยังนะ
เอ้ยยังสองลูกด้วย
โอ้ยสองลูกครับผมอิ่ม
ไปแล้ว
เอออะไรไงไอ้
อร่อยมาก
แล้ว
ภารกิจกูบอกแล้ว
โอเค เฮ้ย
เห็นอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยกูยังโม้อยู่เลย
โอเคมาคนเดียวสามลูกนั่นแหละมา
เรื่องธรรมดา
ไอ้เหี้ยสามบิดอมคุ้มแล้ว
วิดอมสองอันที่คุ้มกว่าไอ้สัตว์
<laughs>